อาจารย์ทีเซียนวิน 5 โต ชุดเน้นชุดรอง จัดเต็ม จวดกันต่อ 1 ธันวา 68 สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับสาวเมืองอำนาจ channel คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวด 1 ธันวา 68 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะยากๆ แน่ค่ะช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เซียนเฮาอาจารย์เฮาเพิ่นก็เพิ่งจะส่งตัวเลขมาให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามช่องสาวเมืองอำนาจ channel ให้นำแน่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นช่องแบ่งปันแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์ของเซียนในช่องของสาวเมืองอำนาจเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามช่องให้นำแน่เด้อจ้า ช่องนี้บ่มีแม่นหลังหวยออก แนวบ่แม่นบ่เว้าพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์ทีเฮาเซียนเฮา งวดที่ผ่านมาเพิ่นหลุดเนาะค่ะพี่น้อง หลุดก็น้อยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเป็นอาจารย์เลขวิน 5 ตัวค่ะพี่น้อง เข้าชุดเน้น เข้าชุดรองตลอดค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ มาเบิ่งแนวทางของอาจารย์ทีหรือเซียนทีเฮา 1 ธันวา 68 กันจ้า อาจารย์ที 1 ธันวา 68 เด่น 2 เด่น 5 รอง 6 ค่ะ เด่น 2 เด่น 5 รอง 6 ตัววินของเพิ่นเด้อค่ะ 25691 25691 เพิ่นจับให้ 3 ตัว 10 ชุดคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ 256 259 251 269 261 291 569 561 591 691 ค่ะพี่น้อง 10 ชุดคือเก่า ส่วน 2 ตัวของเพิ่นก็ 10 ชุดคือเก่าค่ะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเน้น 5 ชุด กัน 5 ชุดค่ะพี่น้อง 25 26 56 69 91 นี่คือชุดเน้นของเพิ่นเด้อค่ะ 5 ชุด ส่วนชุดกันของเพิ่น 29 21 59 51 61 ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังไดกันแน่ค่ะ มักนำเพิ่นบ่พี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณแนวทางของอาจารย์ทีเด้อค่ะ แบ่งปันให้ช่องเฮาซุงวดซุงวดค่ะ บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะค่ะ คลิปหน้าสิเป็นแนวทางของพ่อนนท์วรินทร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สองงวดหลายๆ สองงวดยาวๆ แล้วเด้อค่ะ ของอีพ่อนนท์เพิ่น สูตรคำนวณเพิ่นคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าติดตามเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แอดอาจจะลงให้มื้ออื่น แต่ก็อาจจะเป็นช่วงดึกๆ แน่เด้อค่ะ 1 ธันวา 68 เฮงๆ ปังๆ โชคๆ หมานๆ ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ